อิมินา สักกาเรนะ
ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงสู่หม่องสู่แจค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดน ที่คิดฮอดคิดถึงทุกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หาอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันแรม 14 ค่ำเดือน 7 ค่ะพี่น้อง หรือเอิ้นว่าวันศีลดับเนาะค่ะ มื้อนี้หลายผู้หลายคนเข้าวัดเข้าวาค่ะ เป็นวันศีลดับศีลเพ็ง มื้อนี้ก็สิมีญาติโยมเฮามาตุ้มมาโฮมกันหลาย เพราะเป็นวันพระเป็นวันศีลเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ หลังจากนี้สิมีการฟังเทศน์แล้วก็ใส่บาตรเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ตามมาเบิ่งมาชมกันได้ค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง โสทะเย อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุขะ
ค่ะ เป็นวันศีลธรรมดาก็สิมีพี่น้องเฮาประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นบุญเป็นงานก็สิเต็มวัดเนาะค่ะ นี่ก็ถือว่าหลายอยู่ค่ะ เป็นยามไฮ่ยามนา หลายคนก็ไปดำไฮ่ดำนาก็มีค่ะ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็สิมาวัดมาวาก่อนไปทางอื่นค่ะ
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สุทินนัง
สุทินนัง
วะตะเม ทานัง
วะตะเม ทานัง
ทานัง เม
ทานัง เม
ปะริสุทธัง
ปะริสุทธัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปะระมัง สุขัง
ปะระมัง สุขัง
พวกเรายินดีในการให้ทาน
พวกเรายินดีในการให้ทาน
การที่ให้ของ
การที่ให้ของ
ขอจงให้สำเร็จ
ขอจงให้สำเร็จ
อาสวักขัย
อาสวักขัย
สิ้นไป
สิ้นไป
ในแห่งเครื่องดองสันดาน
ในแห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย โหตุ
ปัจจโย โหตุ
สาธุ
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 สาธุ อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน ถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
Taṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo sīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upavadeyyuṃ. Uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ.
ค่ะ เสร็จสิ้นการมาตักบาตรทำบุญในวันศีลดับมื้อนี้ค่ะ หลายผู้หลายคนค่ะ กินข้าวกินปลาแล้ว ล้างถ้วยล้างชาม ปัดกวาดทั้งวัดทั้งวาแล้วกะพากันแยกย้ายกลับบ้านคุ้มไผคุ้มมันค่ะ นี่คือคุ้มทางวัดนะคะพี่น้อง เพิ่นก็กลับ พากันกลับค่ะ หลังจากมื้ออื่นก็สิเป็นคุ้มนาเหนือเป็นผู้รับช่วงค้ำวัดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาสิมีสี่คุ้ม พอดีค้ำวัด หลังจากนั้นก็สิเป็นคุ้มนาเหนือเสร็จก็สิเป็นคุ้มของลิลลี่ในศีลต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามค่ะ